สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้ในเนื้อหาของรายการเจาะใจผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังนำเสนอแนวคิดถึง2ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเป็นเรื่องที่พุทธศาสนาบอกไว้อย่างชัดเจนว่าใครๆก็ต้องเจอนั่นก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยของร่างกายไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรเกิดมารวยจนขนาดไหนนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่พ้นอยู่ที่ว่าเมื่อเราเจอแล้วเราคิดอย่างไรเราจัดการกับมันยังไงและเราอยู่กับมันได้หรือไม่ นั่นเป็นเรื่องที่1นะครับแต่บางทีเรื่องที่1ก็ไปสู่เรื่องที่2ก็คืออาการเจ็บป่วยทางกายอาจจะนำไปสู่เรื่องราวความผิดปกติของจิตใจตามไปด้วยก็ได้ หลายๆคนที่เจ็บป่วยกลายเป็นคนหดหู่กลายเป็นคนที่หงุดหงิดกลายเป็นคนที่อยู่ในอารมณ์ที่คนอื่นไม่อยากจะทำงานคบค้าสมาคมด้วยก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีแง่คิดอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจว่า บางคนที่เราเห็นเขาเป็นคนอย่างนั้นเพราะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นหรือเพราะเขากำลังไม่สบายอยู่ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปจริงๆก็ได้ เรามาฟังเรื่องราวของพิธีกรที่เรารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับเธอเป็นทั้งสองข้อเลยเจ็บป่วยทางกายแล้วก็มีอาการบาดเจ็บทางจิตใจอันมาจากเรื่องของกายจนบางท่านถ้าไม่เข้าใจก็จะคิดว่าเอ๊ะเป็นคนขี้หงุดหงิดหรือเปล่าอย่างไรขอต้อนรับคุณเข็มกฤตธีราอินพรวิจิตรครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆจั่วหัวอย่างนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องๆที่ติดตามชมรายการก็จะบอกว่าเอ๊ะก็รู้จักนะก็ไม่เห็นว่ามีอะไรยังไง
ใช่ ช่วงเดียวค่ะ
ใช่ไหม
ช่วงหนึ่งของชีวิต
ช่วงหนึ่งของชีวิตมันเป็นยังไงมันเป็นหงุดหงิดหรือมันเป็นอะไรยังไงครับ
ใช่ เป็นวัยทองค่ะ พูดอย่างนี้คนจะแบบโห เป็นวัยทองมาต้อง
วัยทองมันต้องมี 40-50 อายุนะ
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ใช่ มันมีอะไรนำไปสู่ให้เป็นวัยทองก่อนเวลา
กลายเป็นอุปนิสัยการแสดงออกเหมือนคนวัยทอง
เป็นคนวัยทองเลยค่ะ
ทั้งที่อายุยังน้อยก็เป็น
ใช่ ใช่
ได้
จากยา ใช่
จากยา
ใช่
อีกเรื่องก็คือเรื่องของอาการเจ็บป่วยซึ่งผมก็ไม่รู้อีก่ว่าเอ๊ะที่เคยเห็นมาเนี่ย
ใช
ก็ไม่น่าดูเป็นคนกระเสาะกระแสอะไรก็ดูแข็งแรงดีใช่ไหม
กระสอบกระแสะ เป็นคนผอมเลือดน้อย
จริงเหรอ
คือจะเหนื่อยๆ อึมๆ คลึมๆไปทั้งวันเลยอะตอนหา
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นคน
ฮะ
ถ้าเกิดว่าคนเลือดน้อยจะรู้
อ่ะ
คือจะเหมือนกับไม่มีแรง
ขี้หนาว
ใช่
อันนี้ภรรยาผมเป็น
เหรอฮะ
ฮะ
เขาต้องการการกอดหรือเปล่า
เออว่า
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ไอ้บ้าเราก็ไม่รู้มัวแต่หลีแอร์โอ้โห
โอ้ย
ขอบใจนะลืมขอบใจเอาล่าสุดก่อนตอนนี้ไม่อาจจะไม่ค่อยเห็นคุณเข็มทางแวดวงทีวี
วนเวียนอยู่ค่ะวน
นางแบบหรืออะไรหรือยังวนเวียนอยู่
เวียนอยู่เป็นเรื่อยๆเลยค่ะแต่ว่าอาจจะไปอยู่ช่องบางช่องซึ่งอาจจะเป็นดาวเทียมคือเข็มไปทำรายการข่าวเกี่ยวกับดาวเทียมมารายการสดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่ในเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอบไปทำ ร้านคาเฟ่ของตัวเอง
โอเคหนึ่งยังทำรายการแวดวงโทรทัศน์อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
สองไปทำคาเฟ่
ใช่ค่ะ
ร้านอาหารร้านกาแฟ
ร้านขนมค่ะไอศครีมขนมที่ The Jam Factory
ตรงแถวคลองสานที่เป็นโกดัง
ตรงคลองสานใช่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 
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านเอนี่คาเฟ่ค่ะ
ขนมของตัวเองปะ
ขนมทำเองหมดเลย
อ๋อทำขนมด้วย
ทำเองทุกสิ่งอย่างเลยไอศครีมขนมกาแฟอะไรเงี้ยเรียนมาหมดเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็คือทำเป็น Image Consult ให้บริษัทหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คงทราบกัน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่ปรึกษาด้านภาพพจน์ขององค์กร
ใช่ก็จะมีดูเรื่องโฆษณาดูเรื่อง PR ดูเรื่อง Image ของแบรนด์อะไรเงี้ย
ชีวิตช่วงนี้ปัจจุบันนี้ตอนที่มาสัมภาษณ์ตอนนี้เป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขดีผ่านพ้นมรสุมมาแล้วหรืออะไรหรือยังอยู่ในมรสุมอยู่
จริง เป็นช่วงเบิกบานเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ดูเคยเห็นไหมสมมุตินะแบบ เมฆมันมาแบบอึมๆครึมๆเลยนะแล้วเราคิดว่าฝนมันจะตกจะตกจะตกแล้วอยู่ดีปึ้งแดดตึงเงี้ย
ค่ะ มีแต่แดดจ้าไม่มีแดดตึง
แดดตึงแดดตึงมันแบบบึ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยแล้วเป็นช่วงที่ช่วงนี้ชีวิตลงตัวที่สุดสุขภาพร่างกาย
แด ดตึงก็ได้อ่ะ อ่า
ตื่นเช้าแข็งแรง
จิตใจล่ะ
โอเคที่สุดเลยค่ะช่วงเนี้ย
โอเคเราจะย้อนกลับไปนะครับจากข้อมูลบอกว่าคุณเข็มเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบ มีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
คืออะไรยังไงครับเราย้อนกลับไปสักอายุเท่าไหร่ดี
20ก็คือจะเป็นคนที่ ผิดปกติเรื่องของผู้หญิงอ่ะประจำเดือนเยอะผิดปกติปวดท้องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งมาตรวจเหมือนกับตรวจจริงจังเนี่ยเพราะปวดท้องมาก เวลามีประจำเดือนนี่คือ หยุดงานไปเลยอะทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องนอนเปล่าๆนอนเฉยๆทิ้งไปเลยเนี่ย2 วัน แล้วอีกวัน
20 นี่ยังเรียนอยู่มั้งยังเรียนหนังสืออยู่นะ
เรียนอยู่ค่ะอยู่ต่างประเทศ
แล้วเรากำลังคิดว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรยังไง
ก็คือด้วยความที่อยู่ต่างประเทศก็เลยเหมือนกับ ใช้ทานยาเอาอดทนน่ะเข็มจะบอกว่าข้อเสียของการดำเนินชีวิตสมัยก่อนเข็มก็คือตั้งแต่อายุสมมติ17 18 19 20อะไรเงี้ยเรารู้แล้วว่าเราอ่ะผิดปกติแต่ว่าด้วยความที่เราไปเรียนต่างประเทศเนี่ย แล้ว มันจะซื้อยาเองไงที่นู่นอ่ะแล้วยาแรงหมดเลยยาแก้หวัดก็แรงยาแก้ปวดก็แรงแล้วมันก็
มันคงทำให้คนตัวใหญ่กว่าเราให้คนคอเคเชียนที่ตัวใหญ่
ใช่ใช่ แล้วเรา
ขนาดมวลร่างกายเยอะกว่าเราเลย
ถูก
ยาแรง
พอกลับมาเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มทำงานก็ไม่ได้เต็มที่แล้วก็มีช่วงแบบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเอ๊ะผิดปกติแล้วล่ะเฮ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วแล้วก็ปวดแบบเวลาเดินนี่คือแบบ งออย่างเงี้ยตลอดเวลา
ครับ
ใน1เดือนนี้ต้องมี 3-4 วันที่หนักๆเลยแล้วก็
ที่ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ก็เริ่มปรึกษาที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำคุณหมอคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอที่เข็มหาตั้งแต่อายุ20 กว่าๆจนปัจจุบัน
สรุปว่าคุณเป็นอะไร
โอ้โหจะบอกไงดีอะฮอร์โมนเยอะค่ะเป็นคนฮอร์โมน
ฮอร์โมนเพศหญิงเยอะ
เอสโตรเจนเยอะแล้วก็เป็นคนเป็นเด็กคิดมากคือเข็มจะเล่าก่อนว่า โรคช็อกโกแลตซีสต์อย่างเงี้ยคุณหมอเขาเคยเล่าให้ฟังว่าสังเกตสิว่าคนต่างจังหวัดเป็นน้อย สังเกตไหมคะคนต่างจังหวัดก็
ไม่รู้ไม่เคยเป็น
พี่ฟังไปอย่างนั้นแหละ
โอเคโอเค
แล้วก็ <laughs> คือคุณหมอ
คุณเป็นช็อกโกแลตซีสต์และคุณมี
ก่อน
ก่อนโอเคช็อกโกแลตซีสต์คือ
ตอนแรก
เนื้องอกอยู่ในมดลูก
คือมันอยู่ที่รังไข่ก่อนแล้ว
แต่เขาจะเป็นกับผู้หญิงอายุมากๆหน่อยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ใครๆก็เป็นได้
คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยใครๆก็เป็นได้เป็นเหมือนช็อกโกแลตเลยเกาะที่รังไข่แล้วหมอเนี่ยเขาก็เฉือนออกไปรอบหนึ่งคือผ่าเจาะอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค ครับ ฮะ
แล้วก็ตอนนั้นนี่ก็คือเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะปวดท้องมากข้างซ้ายข้างเดียวหรืออะไรเงี้ยพอไข่จะตกเริ่มปวด แบบแล้วรู้เลยว่าหูมันเดิน ปวดอย่างนี้เลยอะทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
หมอเขาก็ตรวจเขาเจอช็อกโกแลตซีสต์ก่อนคุณหมอเขาก็เล่าว่าคนต่างจังหวัดจะไม่ค่อยเป็นเพราะว่าคนต่างจังหวัดจะไม่เครียด
มากับความเครียด
ต่อมใต้สมองเนี่ยมันจะพุ่งตรงปื้ดไปที่มดลูกผู้หญิงเลยนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงทำงานเยอะๆผู้หญิงนอนน้อยๆจะเป็น
ถ้าเครียด ครับ
ส่วนใหญ่ค่ะ
ก็คือยิ่งอยู่กับความเครียดเยอะก็จะเป็นได้ง่าย
ใช่
สองคุณมีฮอร์โมนที่ผิดปกติด้วย
เยอะค่ะ
เพิ่มไหมเป็นมีผลด้วยไหม
หมอบอกว่าฮอร์โมนเข็มทำงานตลอดเวลาเลยตอนเข็มอายุ30กว่านี่ฮอร์โมนเป็นอายุ18นะแต่ผลดีก็คือ น่าจะเด็ก
อ๋ออ่า
คิดออกไหมคะร่างกายเราจะเด็ก
อ่า
แต่ผลเสียก็คือพวกเนื้องอกพวกนี้มันจะปูดซ้ายปูดขวาแล้วเข็มผ่า
หมายถึงว่าตัดไปแล้วมันก็มาใหม่อย่างเงี้ยครับ
นี่เข็มผ่า2รอบช็อกโกแลตซีสต์จนกระทั่งเฉือนจนรังไข่เนี่ยเหลือแบบนิดเดียวยังพอผลิตได้ก็ยังอุตส่าห์ผลิตไข่มาได้เดือนละหลายๆฟองเลยนะ
อ่า มันไม่ใช่เดือนละฟองเหรอ
ปกตินะคะ
ผู้หญิงทั่วไปก็เดือนละฟองแล้วก็เป็นประจำเดือนไปใช่ไหม
ใช่ แล้วเข็มเคยปวดท้องไปหาหมออีกท่านหนึ่งคุณหมอเขาก็ทำ CT สแกน เขาก็บอกว่าเฮ้ยเข็มเป็นเนื้องอกเต็มท้องเลยก็เลยกลับไปหาหมอคนเดิมหมอคนเดิมก็ตรวจเรียบร้อยออกมาบอกว่าเป็นไข่ ตก3ฟองพร้อมกัน
โอ้อย่างนี้ถ้ามีสามีก็ได้แฝดสามเลย
แฝด เสียดายเนาะ
อะไรเสียดายเนาะ
แฝด
สามีหรือลูกที่เสียดาย
เสียดายไงเพราะถ้าเกิดท้องก็จะแฝดตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคใครที่ชอบลูกแฝดถ้าเป็นอาการนี้ก็จะไม่รังเกียจนักก็จะชอบมีความสุข
ก็จะเลิศถู กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่คือความผิดปกติของร่างกาย
ใช่
รักษายังไงครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยก็ทานยาแก้ปวดทานจนสุดท้ายเนี่ยปวดมากเป็นลมหิ้วไปโรงพยาบาลเนี่ยเดือนหนึ่งหิ้วไปโรงพยาบาลหมอฉีดยาปึ้งฉีดยาให้สำหรับแก้ปวดที่จะผ่าตัดน่ะ แรงมากอะค่ะแล้วก็หลับไปเลยสลบแล้วก็ตื่นมาฟื้นไม่ได้แอดมิดนะคะหายกลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเข็มมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่โอเคละ ยุ่งละเริ่มแบบ อยู่ปกติไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยปรึกษาคุณหมอ อันแรกเลยก็คือที่ลองรักษาดูก็คือเข็มเคยออกรายการรายการหนึ่งเชิญคุณหมอท่านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องคนเป็นโรคเท้าช้าง แล้วที่เขาสัมภาษณ์กันนะคะแล้วคุณหมอเขาใช้วิธีขันชะเนาะจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ในรายการนั้นฮะ
ไม่ใช่ดังจะตายจะเป็นแบบคนเป็นโรคเท้าช้างใหญ่ๆแล้วคุณหมอก็ใช้วิธีขันชะเนาะแล้วขาก็จะเล็กๆลงเหมือนรีดต่อมน้ำเหลืองคุณหมอคนนี้เขาก็ชวนอุ้ยเข็มไปตรวจไหม
อ๋อเหรอโอเค ครับ
ให้เข็มไปทำ MRI เพื่อจะเอาต่อมน้ำเหลืองส่วนล่างเข็มเนี้ยไปให้หมอคนเนี้ยท่านเนี้ยดูปรากฏ
ว่ามันมีเกี่ยวด้วยไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ปรากฏ MRI ออกมาเนี่ยติดกันไปหมดเลยข้างในอ่ะ มดลูกติดกับกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะติดกับลำไส้
อะไรทำให้มันเป็นอย่างนั้น
พังผืด
คุณมีพังผืดแถมมาอีก
ใช่ก็อันนี้แหละค่ะที่เกิดจากฮอร์โมนแล้วก็ตัวพังผืดเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันติดกันแล้วเข็มก็ไปเจอใน MRI คุณหมอท่านนั้นเขาก็อ่านผล MRI เขาก็อุ้ย ส่งเข็มกลับคืนเนี่ย <laughs> ไปหาคุณหมอสู แล้วก็เพิ่นเข็มมีเพื่อนของเป็นคุณอาของเพื่อนเป็นคุณหมอลำไส้ก็ส่งเข็มกลับไป
ถูกต้อง เขาต้องส่งเพราะว่าเขาขันชนะไม่ได้ตรงนั้น
ขันไม่ได้ขันยากเลยอ่ะ
อันตรายมากนะฮะ
ถ้าจะ <laughs> ไปไม่เป็นเลยแล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยก็คือพอก็ส่งเข็มกลับไปเนี่ยคุณหมอเขาเริ่มทำ CT สแกนอีกรอบนึงคราวนี้เจอแบบ ลำไส้ดำปีเลยมืด เขาก็นึกว่าเข็มเป็นมะเร็งคราวนี้เรื่องใหญ่เลยโหแบบ สั่งตรวจปุ๊บออกมา
เดี๋ยวไอ้ลำไส้ดำเป็นอะไร
เนื้องอกในมดลูกอ่ะกินเข้าไปในลำไส้ค่ะ
เนื้องอกใน
จนลำไส้เนี่ยดำไม่มีรูออกรูออกแบบ เล็กมาก
ทำให้คุณกินอาหารแล้วไม่อึมันผ่านไส้ไม่ได้
ถ่ายยาก ใช่ อันนั้นคืออาการ
โหนี่เป็น ผังผืดช็อกโกแลตซีสต์ การดึงล้างอวัยวะแล้วก็เนื้องอกไปกินถึงลำไส้จากมดลูกโอเค
everything Jingle everything ใช่ประมาณนี้เลย
ในที่สุดมันเยอะขนาดนี้ต้องรักษาด้วยวิธีการ
ฉีดยาให้เป็นไวทองค่ะ ฉันโกรธฉันเหวี่ยงฉันกลับบ้านแล้วแล้วก็ทุกคนผิดหมดอ๋อคนรู้ผิดคนนี้ไม่ยอมรับความผิดตัวเอง คนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีคนนั้นพูดไม่ดีคนนี้ชีวิตเราไม่ดีคนนั้น เสื้อผ้าไม่ดี
กลายเป็นคนขี้โมโหแล้วก็แสดงออกแบบนี้
เข็มให้ยาไวทองมา1 ปีเต็มวันที่เข็มไปบอกหมอว่าไม่เอาแล้วว่ายานี้ถ้าหมอให้ต่อฆ่าตัวตายแน่ๆงั้นลองเปลี่ยนยาดูแต่ยานี่ต้องฉีดทุกเดือนผมเตือนนะครับ
อะไรอ่ะ คืออะไร กับว่าเรากำลังอยู่ในสนามแข่งแล้วบอกว่าพอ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 อย่าเร็วมากไป
สังเกตไหมครับ ชีวิตคนทุกวันนี้นะโอ้โหมันเร่งรีบกันมากเลยเฮีย
จริง